สวัสดีค่ะน้องแมม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ สวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็สวัสดีพี่นัทนะคะ วันนี้ช่องทางเพจของเรานะคะ เพจขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะคะ วันนี้เราพาลูกค้าทุกท่านมาชมที่ดินการเกษตร 6 ไร่ 2 งาน 62.6 ตารางวานะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะแหม่มก็อยู่ที่ด้านหลังแปลงที่ดินนะคะ อันนี้จะเป็นแบบ เป็นหญ้านะคะ ยังไม่ได้ปลูกข้าวนะคะสำหรับตอนนี้
นะครับ ใครต้องการที่ดินสวนเกษตรนะครับ แปลงนี้เลยนะครับ รูปแปลงสวยมากๆนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ สวยงามมากเลย แล้วก็น้องแมมเห็นไหมครับ ไม่มีวิวอะไรบดบังเลยครับ อันนี้โล
เป็นแบบธรรมชาตินะคะเป็นแบบ
่งๆแบบสุดยอดเลยนะครับผม
ต้นไม้นะคะ แล้วก็เราจะเห็นเสาสัญญาณไกลๆนิดนึง อันนั้นจะเป็นหมู่บ้านนะคะ ก็คือมองเห็นหมู่บ้าน แล้วก็มองเห็นวัดหลวงปู่แสงด้วยนะคะ หรือเขาเรียกว่าวัดบำรุงวนารามนั่นเองนะคะ
ใช่ครับ นี่วัดหลวงปู่แสงอยู่ด้านหลังนี้เองนะครับเมื่อกี้เราก็เดินทางมาจากวัดหลวงปู่แสงนะครับ
ใช่ค่ะ
นิดเดียวเองนะครับ
ใช่โอ้ตรงนี้นี่เอง แต่ว่าคือพอดีอ้อมมาเนาะ อ้อมถนนมา แปลงนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านหนองเขวา ตำบลค้างพลู อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะคะ เป็นที่ดินด้านการเกษตรนะคะ เนื้อที่ 6 ไร่ 2 งาน 62.6 ตารางวานะคะ อันนี้จะเป็นแปลงด้านหน้านะคะ และติดถนนสาธารณะด้านหน้าแปลงที่ดินนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ประมาณ 26 เมตรนะคะ ด้านหลังจะกว้างหน่อยนะคะ จะกว้างอยู่ประมาณ 48 เมตร และความลึกนะคะโดยประมาณอยู่ที่ประมาณ 302 เมตรด้วยกันนะคะ บวกลบนะคะ หากลูกค้าสนใจที่ดินการเกษตรราคาถูกนะคะ และอยู่ที่อำเภอโนนไทยด้วย หม่อมขอแนะนำแปลงนี้เลยนะคะ ขายราคาถูกมากๆนะคะ เป็นที่ดินที่มีโฉนดคุดแดง นส4จพร้อมโอนเลยค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมด้านหน้ากันนะคะ
ได้ครับ เดี๋ยวไปชมด้านหน้าแปลงที่ดินกันล่ะครับ
ได้ค่ะ
อันนี้ที่น้องแหม่มเดินนี้คือที่ดินแปลงเพื่อนบ้านนะครับ
ใช่ค่ะ เขาก็จะมีต้นตาลนะคะ แล้วก็แปลงด้านหน้านี่เขาก็จะปลูกเป็นข้าว ปลูกข้าวทำนานะคะ แล้วก็ในส่วนของแปลงด้านหน้าของเรานะคะ รู้สึกว่าเขาจะขุดสระน้ำนะคะ เป็นสระน้ำขนาดใหญ่ แล้วก็จะปลูกต้นกล้วยรอบๆบ่อนะคะ มีบ้านพักอยู่หนึ่งหลัง ก็ทำเป็นแบบสไตล์โคกหนองนานะคะ สำหรับแปลงนี้ลูกค้าก็สามารถที่จะทำได้นะคะ เป็นแบบบ้านสวนการเกษตรได้เลยนะคะเพราะเราใช้เงินนิดเดียวเองนะคะ และเป็นที่ดินที่ไม่ใช่ที่ตาบอดด้วย มีโฉนดคุดแดงนะคะ นส4จนะคะ หากลูกค้าสนใจโทรหาแหม่มได้ตลอดเวลานะคะ ที่เบอร์ 0638412188 นะคะ หรือว่าแอดไลน์ ID นะคะ 0638412188 ก็ได้เช่นเดียวกัน ติดตามเพจ Facebook ของเราก็คือเพจนี้นะคะ คือเพจ ขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะคะ และช่อง YouTube ช่องหลักของเราชื่อช่องว่า NW Real Estate 78 นะคะ อันนี้แหม่มก็จะพามาดูครึ่งแปลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะคะ
ได้ครับ อันนี้คือแปลงที่ดินนะครับ
ค่ะ ก็เป็นดินร่วนๆ เขาเรียกอะไรนะพี่นัทดินแบบดำๆใช่เนี่ยดินดำแบบนี้เลย
ดินดำเลยนะครับ เนี่ยดินดำเลยนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรสอบถามมาได้นะครับ ขอระวางขอรูปแปลงที่ดินนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขอข้อมูลที่ดินได้นะครับที่ ไลน์นะครับ 0638412188 นะครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับด้านหน้านี่เห็นไหมนะครับน้องแหม่มเขาทำเป็น โคกหนองนานะครับ
ค่ะ
ก็ขุดบ่อเลี้ยงปลาทำสวนเกษตรนะครับ
เป็นแปลงเพื่อนบ้าน
ปลูกบ้านสวนนะครับผม
ใช่ค่ะ แปลงนี้นะคะจะอยู่ห่างจากคุณย่าโมนะคะ ตัวเมืองโคราชประมาณ 47 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็อยู่ห่างจากแยก โนนไทยนะคะ แยกสุรนารายณ์เนาะตรงนั้นเนี่ยประมาณเขาเรียกว่าแยกสันเทียประมาณ 18 กิโลนะคะ ก็ไม่ไกลนะคะ แล้วก็เดินทางสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ อันนี้คือเป็นถนนด้านหน้าแปลงที่ดินนะคะ ก็กว้างกว้างติดกับด้านหน้าแปลงถนนเนี่ยค่ะ กว้างประมาณ 26 เมตรนะคะ หมายถึงว่าแปลงที่ดินติดถนนสาธารณะตรงนี้เลย กว้าง 26 เมตร ลึกทวนอีกครั้งหนึ่ง 300 กว่าเมตรนะคะ แล้วก็ด้านหลังจะกว้างประมาณ 48 เมตรนะคะ สนใจข้อมูลเพิ่มเติมโทรหาเราได้ตลอดเวลาที่เบอร์ 0638412188 หรือว่าแอดไลน์ ID 0638412188 นะคะ ลูกค้าสังเกตไหมคะว่าเนี่ยค่ะลมเย็นสบายมากๆเลยนี่ผมแบบยุ่งเลยนะ หมายถึงว่าแม้ว่าแดดจะแรงนะคะ เพราะช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงหน้าฝนนะคะ แดดจะแรงแต่ว่าลมก็เย็นนะคะเนี่ยลมพัดเย็นสบายมากๆเลย เหมาะกับการทำบ้านสวนเกษตรโคกหนองนาเป็นอย่างมากนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณแหม่มครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็ติดถนนสาวิโยชน์แบบนี้เลยนะครับหน้ากว้างมากๆนะครับ แล้วก็รูปแปลงสวยงามนะครับ แถมราคาถูกมากนะครับ หากท่านใดสนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ที่เบอร์ 0638412188 นะครับ หรือแอดไลน์ ID 0638412188 นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ ที่ Facebook Fanpage นะครับ ขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube นะครับที่ NW Real Estate 78 นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ